คลิปนี้นะคะ คลิปคิ้วฝุ่นนะคะ อ่า คิ้วฝุ่นยังจัดอยู่ในโหมดของคิ้วทึบนะคะ คิ้วฝุ่น ลักษณะของคิ้วฝุ่นคือทำออกมาแล้วเนี่ยจะต้องเหมือนการลง powder ตรงคิ้ว powder แบบที่มันเป็นสีฝุ่นนะคะ ลักษณะเนี่ยทรงมันจะไม่คมเหมือนเราเขียนด้วยดินสอ มันจะต้องเหมือนแบบปัดๆไปนะคะวิธีทำก็คือเราออกแบบโครงคิ้วให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะไม่เดินกรอบแล้ว ตอนที่เราทำคิ้วสไลด์เนี่ย เราจะเดินกรอบทรงใช่ไหมคะ แต่พอเป็นคิ้วฝุ่นเราจะไม่เดินกรอบทรงนะคะ แต่ต้องอาศัยความชัวร์แล้วก็ความชำนาญนิดหน่อยในการที่จะแบบว่าเราลงสีไปรอบเดียวแล้ว เพราะว่าเราไม่เดินทรงใช่ไหม พอเราไม่เดินทรงเนี่ย เราจะต้องระบายไปเลยนึกออกไหมคะ เราจะต้องระบายสีไปเลย แล้วเราอะต้องระบายให้ชิดแถวแถวขอบนะ แต่เราไม่เดิน ไม่เดินกรอบ คือการไม่เดิน ไม่เดินกรอบ คือการไม่ ไม่ลากช้าๆแบบนี้แล้วนะคะ เราจะระบายทั่วทั้งคิ้วให้มันชิดขอบเลย เพื่อให้มันออกมาเป็นทรงนะคะ แล้วเราต้องที่บอกว่าต้องอาศัยความชัวร์คือ ต้องแน่ใจว่าน้ำหนักมือเราเนี่ยมันจะทำให้สีติดนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ออกแบบทรงคิ้วให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมออยไว้ก่อน เตรียมออยไว้ อ่ะ โอเค พอเป็นคิ้วฝุ่น อ่ะ นี่นะ ใส่มือไว้ แล้วตรงนี้กลางผิวนะคะ พอเป็นคิ้วฝุ่นเนี่ย อ่ะ ขยับนิดนึง โอเค เราก็จะออกแบบทรงคิ้วให้ลูกค้าเสร็จนะคะ เราจะระบายไปเลยค่ะระบายไปเลย ระบายเหมือนคล้ายๆเราทำรอบที่สองของคิ้วสไลด์นะ คือเน้นการติดของสีแหละ แต่ห้ามเช็ด ห้ามเช็ดเพราะอะไร เพราะทรงคิ้วที่เราใช้ดินสอเขียนคิ้วออกแบบไว้ให้ลูกค้าเนี่ยมันจะหาย ดังนั้นเราต้องมีความชัวร์ระดับหนึ่งที่ว่า เอ้ย ฉันจะต้องปัดจนสีเนี่ยมัน มันติดนะเช็ดเราไม่ใช่แบบทรงหายหมดนะคะ อืม ถูกปัดไปกลับหรือว่าจะปัดมาทางเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดได้เลยนะคะ ไม่มีผลต่อการติดของสีนะคะ ยังคงมีการไล่สีเหมือนเดิมนะ ที่ว่าแบบหางเข้มกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า มีไล่สีบ้างเนาะ คือหัวคิ้วมันควรจะจางอยู่แล้ว ถ้าไม่จางอ่ะ มันจะกลายเป็นคิ้วแบบบล็อกสี่เหลี่ยม บางครั้งเราอาจจะเคยเห็นบางคน โอ้โห สักคิ้วมาแล้วแบบเป็นสี่เหลี่ยม คิ้วฝุ่นเนี่ยเราจะลงอยู่แค่สองรอบ ก็คือเนี่ยรอบเนี้ย แล้วก็อีกรอบนึงก็คือ เป็นแบบทำไล่สีให้สีมันติด ตรงไหนมันยังขาดขาดหายหายอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ย ซึ่งรอบเนี้ยเราต้องแบบว่า โอเคนะ สีมันต้องติดนะ ลักษณะของคิ้วฝุ่นถามว่าเราจะลงแบบเข้มแค่ไหน เข้มแค่ไหน ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของเราด้วยนะคะ บางทีแบบเขาเป็นผู้ชายอะไรเงี้ย ผู้ชายก็ทำได้นะ ผู้ชายทำออกมาธรรมชาติมาก แต่บางครั้งผู้ชายอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำคิ้วทึบหรอ มันจะแบบสาวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆทำคิ้วแบบเนี้ยเหมาะกับผู้ชายนะคะ มันทำให้แบบแทบดูไม่ออกอะว่าทำมา อ่ะ ดูนี่คิ้วฝุ่น จะเห็นว่าเห็นไหมขอบมันไม่คมนะ เช็ดนิดนึงสีมันแห้ง อืม ถ้าทำในคนจริงอ่ะสีมันจะเนียนกว่านี้นะคะ อันนี้มันแบบหนังรู้สึกหนังแผ่นไอ้หนังแผ่นเนี้ยแข็งนิดนึงนะคะ จะเห็นเป็นเม็ดเม็ดสีบ้างเนาะ เป็นก้อนบ้าง อ่า จะเห็นว่าทรงมันจะไม่คม เนี่ยเห็นไหมถ้าเทียบกัน อืม ถ้าเทียบกันนะ ทรงมันจะไม่คม แล้วรอบต่อไปเนี่ย ก็เป็นรอบเก็บสี เก็บสีคือเนี่ย เราต้องการ เอ้ย ตรงนี้สีมันด่างๆไป เก็บให้ เก็บให้เนียนๆ ระบายอย่างเดียวไม่มีการเดินขอบ พอเป็นรอบนี้ก็จะทำไปเช็ดไปได้แล้วนะคะ อืม หัวคิ้วจางๆนะคะ อืม เก็บสี โอเค อ่า พอละ นะ เดี๋ยวจะเข้มไป เนี่ยค่ะ คิ้วฝุ่นก็แบบนี้นี่เอง ถามว่า เฮ้ย มันก็ดูง่ายนะ แต่มันยากตอนไหน มันยากตอนอีกรอบ รอบที่เราลงรอบแรกเมื่อกี้คือ หนึ่ง เราไม่ได้เดินกรอบ พอเราไม่ได้เดินกรอบเสร็จปุ๊บนะคะ เวลาที่เราระบายไปแล้วเนี่ย เราต้องคิดว่าสีมันจะต้องติด เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดสีมันไม่ติดแล้วเราเช็ดมันปุ๊บ ถ้าสีไม่ติดนะ ทรงหายนี่คือเริ่มต้นออกแบบคิ้วใหม่เลยนะคะ โอเค นี่ก็เป็นการทำคิ้วฝุ่นนะคะ ก็ลองฝึกในหนังกันดูนะคะ